ถ้ามีกล้ามเนื้อมากขึ้น ดูสมส่วนทำให้ดูน่ามองทำให้ดูมีเสน่ห์จริงไหมครับ ทั้งหุ่นผู้ชายและผู้หญิงคือถ้ามีกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะทำให้ดูดีขึ้นจริงไหมคุณหมอฟ้า
เรื่องของดูดีอ่ะเป็นรสนิยมว่าใครชอบหุ่นแบบไหนเหมือนอยู่เห็นดาราเกาหลี
อืม อืมค่ะ
ดาราจีน ดาราฝรั่ง
อา <chuckles>
body เขาไม่เหมือนกันถูกปะ
ใช่ใช่ค่ะชัดเจนเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าดูดีเนี่ยในทางการแพทย์หมอคงไม่สามารถจะตัดสินใจแทนได้ว่าแบบไหนมันถึงดูดี
<chuckles> ค่ะ
แต่อันนึงที่บอกได้คือคนที่มีเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายอยู่ในเกณฑ์ปกติ
อืม
และมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง สุขภาพแข็งแรงกว่าแน่นอน
อืม
ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคแก่เนี่ยน้อยกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่หนึ่งเราสามารถเพิ่มปริมาณมันได้
ค่ะ อืม
แล้วถ้าเราไม่ทำอะไรกับมัน มันก็ลดลงได้เช่นกันกล้ามเนื้อเนี่ยต้องได้รับการบอกรักนะ
ค่ะ อา
คือถ้าเกิดไม่เคยบอกรักกล้ามเนื้อเลยเนี่ย
ค่ะ
กล้ามเนื้อเขาไม่ค่อยอยากอยู่กับเรานะคะ เราสังเกตได้ว่าเวลาพอแก่ๆปุ๊บแล้วเราไม่ใช่คนออกกำลังกายเนี่ย
ค่ะ
แนวโน้มคนแก่คืออะไร กล้ามเนื้อมันค่อยๆลีบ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 ไปเรื่อยๆ
อา
ลีบถึงจุดนึงเกิดอะไรขึ้น จะลุกจากเก้าอี้ยังลุกไม่ขึ้นเลย
ค่ะ
ต้องใช้ไม้เท้าต้องหาคนพยุงถูกไหม เพราะว่าเราไม่เคยบอกรักกล้ามเนื้อบางคนระดับมาตรฐานยังไม่ถึงเลย
อืม
เพราะว่าชอบนั่งอยู่แต่กับเก้าอี้
<chuckles> ค่ะ
จะเดินไปจะไปไหนมาไหนทีก็อาโทรเรียกรถ ไม่ค่อยอยากจะเดิน บางทีที่บ้านบางคนมีลักชัวรี่หน่อยบอกให้แฟนหยิบมาให้
อา
ไม่ค่อยอยากทำนู่นทำนี่อ่ะ พวกนี้ทำร้ายตัวเองทางอ้อมอ่ะ
ค่ะ
กล้ามเนื้อพอมันก็ฝ่อฝ่อฝ่อไปเรื่อย ที่สำคัญเนี่ยบอกว่าจะออกกำลังกายนะ ให้มันรูปร่างเป็นแบบไหนเนี่ย อย่าไปคิดว่าจะออกเอาใจแฟนหรือออกเพื่อเอาใจใครเลย
อืมๆ
เพราะว่าจริงๆความชอบคนเรามันเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลา ออกให้มั่นใจ
ค่ะ
เวลาเรามองตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกว่า เออ ฉันดูดีในแบบที่ฉันชอบ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราเน้นว่า
อืม
อ่ะ ออกแบบเนี้ย มีกล้ามเนื้อสุขภาพดี อ้วนยาก ยังทำเดินเหินทำกิจกรรมอะไรได้ไปจนถึงอายุ
อือๆ ๆ ๆ
แปดสิบ เจ็ดสิบ เนี่ย เป็นความคิดที่ถูกต้องแล้ว
ค่ะ
รักคืออะไร